วิธีตอบโต้คนที่เกลียดเราอย่างผู้มีปัญญา หรือคนที่ฉลาดแล้ว คนที่เกลียดเรามันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนดีเป็นคนไม่ดี แต่ว่ามันบ่งบอกถึงสภาวะภายในจิตใจของคนที่เขารู้สึก มันแสดงออกถึงความไม่มั่นคงในชีวิตของตัวเอง แสดงออกถึงความอิจฉา และผู้ที่มีปัญญาจะไม่ตอบโต้กับคนที่เขาเกลียดเรา เพราะว่าการที่เขาตอบโต้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการที่เราใช้เงินลงทุนกับสิ่งที่ไม่ได้มีผลตอบแทนให้กับชีวิตอะและเขาจะใช้ความเกลียดนี้เป็นผลประโยชน์ต่อตัวเองในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตให้มันเติบโตและดีมากขึ้น และเขาจะใช้มันในการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง เราจะไม่ลดแสงของเราให้กับคำเกลียดชังของผู้อื่น ผู้ที่มีปัญญาจะวางตัวเองในแบบที่เขารู้ว่าไม่ว่าเราจะทำดีขนาดไหน จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเราเสมอ การที่เรารู้แบบนี้มันสร้างอิสรภาพให้กับชีวิต และเขาก็จะไม่สั่นคลอนในเส้นทางที่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ